Weekly Ringside ชุดจุ๋มพาลุย
ตายแล้วนี่มาออกกำลังกาย นี่ผู้บริหารสพทเขามาถึงกันแล้ว
อ้าว
เราก็ต้องไป
พี่บอกจะไปอบรมเหรอ
อบรมจ้ะ
อ๋อก็นี่ไงผมก็เลยฟิตร่างกายไง
เราก็ต้องอบรมตายแล้วฟิตร่างกายนะครับตึ๊ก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 อย่างนี้เลยนะจ๊ะ
เขา พี่จุ๋มบอกว่าจะไปอบรมทั้งวันเลยเนี่ยครับ
ใช่จ้ะ
ก่อนเราจะไปเนี่ยผมว่าเราฟิตร่างกายก่อนดีกว่า
จ้ะ ออฟฟิศค่ะ
ถ้าเราไม่ฟิตทำไงอ่ะเดี๋ยวเราเรียนไม่รู้เรื่องนะพี่จุ๋ม
โอ้ โอ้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 ขนาดนั้นเลยนะคะต้องฟิตค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะสพทเขามีอะไรดีจ้ะ
เออ เครื่องไม่น่าทัน
การลงพื้นที่ในจังหวัดสระบุรี การให้ความรู้ในการอบรมสัมมนาครู และบุคลากรทางการศึกษาในหลักสูตร Active Learning โดยผ่านการคิดเชิงระบบ GPAS 5 Step ที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจ สามารถนำไปต่อยอดเพื่อจะถ่ายทอดความรู้ในกระบวนการ Active Learning สู่นักเรียนอย่างดีเยี่ยม และมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1นะคะในส่วนของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นพัฒนาลูกๆนักเรียน และก็พัฒนาครูผู้สอนเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ากระบวนการ Active Learning เนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาลูกๆนักเรียน โดยการผ่านหลักสูตรที่ใช้เป็นหลักสูตรบูรณาการในกิจกรรมการเรียนรู้ทุกขั้นตอนนะคะ
การนำไปใช้ในอนาคตได้อย่างมั่นคง และเป็นวิธีการเรียนรู้ที่นำไปสู่ผลที่ดี ซึ่งเป็นการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาที่สำคัญทำให้เกิดการปฏิรูปการเรียนรู้ในระดับห้องเรียน จนนำไปสู่การสร้างและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นนวัตกรไปสู่ความสำเร็จจนเกิดเป็นนวัตกรรม
หน่วยบูรณาการในที่นี้ก็คือไปบูรณาการกับ สาระต่างๆนะคะในโรงเรียนแล้วก็คุณครูนำไปเขียนแผน อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อจัดทำนะคะออกแบบการเรียนรู้ให้เกิดผลขึ้นกับนักเรียน
สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเลย แล้วก็แผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา นะฮะเพราะ Active Learning เป็นการตอบโจทย์การเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะฮะแล้วก็พัฒนาพหุปัญญาคือความฉลาดที่ต่างกันของนักเรียนทุกคน
โอ้โห ถือเป็นการปิดฉากกิจกรรมอบรมหลักสูตร Active Learning โดยผ่านการคิดเชิงระบบ GPAS 5 Step อย่างสวยงาม หลังจากลงพื้นที่ไปให้ความรู้กับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษากันอย่างสนุกสนานในหลาย ๆ จังหวัดของภาคกลาง อย่างจังหวัดสระบุรี สัปดาห์หน้าจุ๋มและน้องซันต้าจะพาไปที่ไหนก็ เช็คจอรอชมกันนะเจ๊บ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มชื่นใจทุกสถานการณ์ต้องน้ำดื่มซาร่ามากกว่าคำว่าน้ำดื่ม